สวัสดีครับ Cactusminecraft นะฮะ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ อากาศดีฝนตกเข้ามาถ่ายในโรงเรือนได้นะครับ อ่ะวันนี้เราก็พามาชมเจ้า หลายคนอาจจะเดากันถูกกันนะ นี่ ต้นอะไรครับ นี่อ๋อนี่ไม่ใช่นะ นี่เนียนมานะครับ เป็นน้องแกะนะฮะ น้องแกะ แต่ความพิเศษของเขาคือเป็นน้องแกะไร้หนามนะครับ นี่ฮะ สมัยนี้ก็จะพัฒนากันจนเป็นแบบ ไม่มีหนามได้แล้วนะ นี่ครับที่เรา เลือกตัวที่หนามไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาทำคือเราจะมา ปาดกอให้ดูนะครับผม คือตระกูลแมมเนี่ยเขาจะเป็น เป็นไม้ที่ ต้นยืดนะครับ เขาก็เลยใช้การปาดทำให้ เป็นกอออกมานะ เพราะว่ากว่าเราจะรอเขาแตกกอเนี่ยฟอร์มเขาจะไม่สวย หรือว่าสวยก็มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะมาแนะนำวิธีการปาดกอนะฮะ เจ้าแมมขนแกะกันครับ ไปชมกันเลย ทุกคน <laughs> ดูน้องครับ นี่ก็คือน้องแกะแบบเดียวกันนะฮะ แต่ว่า ต้นเขายืดนะ เราไม่ได้ปาดเขาเนี่ย แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม พอเขาเอ็นปุ๊บ ตรงเนี้ยที่รอยกดทับเขาจะเน่านะ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์มาแล้วครับ ฟริ้ง เขาติดดอกนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเอาต้นไว้ก่อน วิธีการปาดนะ เราต้องเอาขึ้นมาซะหน่อย สักนิ้วหนึ่งหรือว่านิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเราไปปาดชิดเนี่ย เวลาเขาแห้งลงไปหน่อก็จะออกยากนะ ต้องขึ้นมานิดนึงนะครับ เข้ามาใกล้ๆเลย อ่าพอ เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้นะ แล้วก็ลุยเลยฮะ ชึบ ชึบ อื้อหือ คนเขาเนื้อเป็นสีแดงอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ ใครจะทายาเร่งราก หรือว่าไม่ทาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียส อย่างนี้เราก็เอาวางไว้ตรงโรงเรือนเลย มา ต้นต่อไปครับ เห็นไหม เขาเอียงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหนีบแล้วเขาก็จะเน่านะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเสียดายครับ ปาดเลยครับผม อุ้ย แต่ต้นนี้มันเป็นสีแดงนะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ อย่างเงี้ยเราก็จะเอาวางไว้ในโรงเรือนเลยนะ อ่า เห็นไหมฮะ อุ้ย อันนี้น่ากลัวนะ เราก็ ต้องเอาไว้โซนที่เขาแบบไม่ไม่โดนน้ำนะ เวลาเราเรารดน้ำอย่าให้โดนนะ สัก อาทิตย์หนึ่งก็สิบวันได้เลย ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ โอเค ไหนลองดูเหยื่อข้างล่างฮะ เหยื่อรายต่อไป อ่าอยู่ตรงนั้นแหละ กดลงมา อ่า งั้นแหละ เดี๋ยวผมหากันนะ นี่ นี่ทุกคน ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม ทางนี้ นี่ อันเนี้ยแตกกอธรรมชาติทุกคนเห็นไหม เขาจะทรงไม่สวยเหมือนที่เราปาดนะก็ไม่เป็นไรครับ นี่ <laughs> อันนี้เป็นเป็นแกะที่ไม่ได้อาบน้ำนะฮะมอมแมมฮะ โอเคแล้วก็ จะตุยแล้วนะอ่ะ นี่ฮะ เอาหมดเลยแล้วกันเห็นไหนก็ทำแล้วทุกคน มา โอเคลองหลังเกี่ยวช้าง ลุยฮะทุกคน ระวังไปโดนมือตัวเองอีกฝั่งด้วยนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเอาวางไว้นะ วิธีการ วางไว้เป็นสูตรลับนะฮะ แต่ว่าไม่ลับแล้วนะครับไปส่วนไหนเขาก็บอกกันแล้วนะครับสมัยนี้เพราะว่าเขาอยากให้ช่วยกันพัฒนานะทุกคน เข้ามาใกล้หน่อย โอเค อุ้ยอันนี้ป้ายแท็กอะไรฮะดอกขาวหรือเปล่า นี่ เรามีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันกันครับเราอย่าไปกักเลยนี่พัฒนากันไปครับ พอเราพัฒนาก็ ขายต่างชาติได้นะตรงนี้ถ้ามีหน่อแล้วเราก็เอาเลยหน่อขึ้นมาอีกหน่อย นี่ฮะ โอเค นี่ดูผลลัพธ์ของเราอันนี้ฮะไม่ต้องไปใกล้มากมันโฟกัสไม่ได้นะทุกคน นี่ฮะเข้ามาครับ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราก็จะได้ อีกหกต้น เราทิ้งไว้ให้ ให้รากเขาออกนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำนะครับ ตรงนี้ก็จะทิ้งไว้ให้รากออกแล้วก็ไปปลูกนะแล้วก็ตรงนี้ก็ วางไว้บนโต๊ะใต้สแลนเลยนะครับหรือว่าที่มีกันฝนนะถ้าใครไม่มีก็เอาไว้ ใต้ชายคาที่ไม่โดนน้ำนะครับ โอเคเหลือกี่อุ้ยเหลืออีกสองต้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาไปชมฮะนี่ครับทุกคน ความลับของ หลายๆสวนวิธีการวางรากนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็น หลักการอะไรนะแต่ถ้าให้เดาผมคือ คือหลักการแบบควบคุมความชื้นนะไม่ให้เขาติดกับโต๊ะนะทุกทีเราเอาวางไว้ป่าเสร็จเราเอาวางไว้ใต้โต๊ะแบบไม่มีอะไรรองนะส่วนมากจะเน่าทุกคน ผมก็เลยแบบไปตะเวนหามาหลายสวนเขาก็นี่ฮะใช้วิธีการนี้นะ ถาดไข่ทุกคน นี่ เราก็เอาหยิบมาวางแล้วที่เราปาดเมื่อกี้ครับ วางหงายท้องขึ้น นี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย เหมือนมันไม่ไม่ให้ต้นต้นของเขาแบบโดนกับพื้น ทำให้แบบเปอร์เซ็นต์การเน่าแบบ น้อยลงเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่า ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ อ่า วางเบียดเบียดกันก็ได้ตรงนี้ นี่ นี่เนี่ยทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาปาดแมมจริงแมมนี่ก็ปาดแบบนี้ได้ทุกสายพันธุ์เลยนะ ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ บ้านไหนที่ ต้นสูงแดดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปาดเขาเลยทางฟอร์มกอนี่ฮะ เจ้าแมมขนแกะของเรา ไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ตอนที่น้องเขาแตกกอนะ ยังไงฝากกด ติดตามกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดนะฮะ นี่ฮะ วันนี้เราก็ทำไปเก้าต้น แล้วเดี๋ยวคลิปที่ ถากแล้วมีรากออกมาผมจะพาไปดูนะ ยังไงก็กดดูกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ